เรียบร้อย ไปแล้วไปแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ่ะเดินหาแล้วนะครับ อ่ะใครเอ่ยใครเอ่ยรอลุ้นนะครับนะมอไซค์หรือเปล่าไม่สวมหมวกกันน็อก นี่นี่ครับ เรียบร้อยแบบนี้ครับ บอกเลยครับว่า เสร็จบักกองดอง นี่ นี่เป็นแยกนะครับ แยกเดอะมอลล์บางแคครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเก้าตุลาสองห้าหก แปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ นี่ครับ จับเสร็จส่วนมากเข้าป้อมนะครับจุดนี้แยกนี้ครับ เรียบร้อย